ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตคอกลุ่ม ป้าต๋องแล้วก็ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนะใครอยู่ในกลุ่มขออนุญาตคอกลุ่มนะครับคอกลุ่มโทรเข้ากลุ่มก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะเรามาวิเคราะห์กันแล้วก็ใครที่ดูอยู่ในกลุ่มไลน์นะในกลุ่มไลน์นะในกลุ่มไลน์ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผม talk สดนะฮะ talk สดป้าต๋องคุยในกลุ่มแล้วก็พี่คนไหนก็ได้นะครับสักท่านสองท่านป้าต๋องครับสวัสดีครับป้าต๋องเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อนจดทันไหมครับ
จดทันค่ะ
จดทันนะ
จ้า
แป๊บหนึ่งผมวางโทรศัพท์โอ้ยมันรกมากตรงที่ทำงานผมที่ตรงนี้ <laughs> โคตรรกเลยอ่ะ ไม่มีที่จะวางหนังสือไม่มีที่จะวางสมุดไม่มีที่จะวางโทรศัพท์เลย อ่ะว่าสวัสดีครับพี่นาครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
พี่นาเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นนะทำใจนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เรา
ขอบคุณขอบคุณอาจารย์และขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะคะ
ครับ
ที่ช่วย
ค่าทำเผานะค่าเผาค่าเผาน้องหมาได้ตัวเลขเหมือนผมเลยนะที่ให้ไป
ค่ะ
<laughs> แต่ว่า
ใช่
ที่ผมทำคลิปเนี่ยลงวันที่ผิดด้วย ผมลงวันที่ผิด
ตรงๆกับเลขป้าต๋องเลย
ป้าต๋องเลขไหนป้าต๋อง
เลขที่
เอา
เซียมซีป้าต๋องไง
อ๋อที่ CMC ยังตามอยู่ใช่ไหม
เหมือนกันเลย
1022ใช่แล้ว
ป้าต๋องเดี๋ยวดูว่า สูตรเทียบชุดวัดใจเนี่ย มันจะมีตัวไหนได้บ้างที่เข้ากับเลข AI กล้องเป็นชุด
ชนแทบชุดทุกตัวเลย
มันมีตัวไหนบ้างที่ชนกันอ่ะ
12มี12ค่ะ
มี12
82นะป้าต๋อง
มี 25
82
มี25
มี28
มี28
มี15
15 ด้วย
มี 58
58
ไอ้85นะคะ85ป้าพูดผิด แถว8นะคะมี85นะคะแล้วก็
เดี๋ยวผม ถอดออกมาก่อน มีเริ่มใหม่มีตัวไหนบ้างจะได้ถอดเป็นชุดเด่น
1 1 2 1 2
มี 12นะ12
2 5
25
2 8
28ที่มันชนใช่ไหม
1 5ค่ะ
แล้วก็15ใช่ไหม
ค่ะ85
15 85
หมด น่าจะหมดแล้ว
หมดแล้วมีอยู่5คู่
ค่ะ6คู่5คู่ค่ะ
5คู่5คู่ มีตัวชนก็คือมี12เป็นชุดเด่นนะเป็นชุดเด่นที่เทียบกับชุด
ค่ะ
AI กล้องมี12 25 28แล้วก็15 85เนาะที่ชนกันกับชุดสูตรเทียบชุดวัดใจถอดมาได้5คู่นะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สูตรเทียบชุดวัดใจเนี่ย ถือว่าอาทิตย์นี้เนี่ย น้อยมากมีอยู่10เท่าไหร่นะ2 4 6 8 12 12คู่ด้วยกันปกติเนี่ยจะมา20คู่เนาะ